สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับหนิงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ทักทายกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาอัปเดตนะคะ ต้นกล้ามะริดค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นกล้ามะริดของเรานะคะ เป็นกล้าที่ไซส์เล็กที่สุดนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้าชุดนี้นะคะ หนิงขายอยู่ที่ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆ จะเห็นได้ว่ามีใบจริงแล้วนะคะ อ่ะ ใบจริงคือใบไหนนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ นี่คือใบเลี้ยงนะคะ อ่ะ อันนี้คือใบจริงนะคะ ยอดแหลมๆ แล้วก็ยอดเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้คือใบจริงแทงขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้าเราเนี่ยอายุประมาณสองเดือนกว่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือใบเลี้ยงนะคะ นี่คือใบจริงนะคะ อันนี้ราคาต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ อันนี้ความสูงประมาณ ลืมแจ้งความสูงนะคะ ความสูงประมาณ สิบ ไม่เกิน สิบห้า เซนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ไซส์ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน ยี่สิบ เซนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีใบจริงทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ นะคะ ประมาณ สิบ ใบนะคะ ส่วนอันนี้คือใบเลี้ยงนะคะ กลมๆแบบนี้นะคะ ส่วนใบแหลมๆยาวๆนี่คือใบจริงนะคะ ต้นอวบนะคะ แข็งแรงนี่นะคะ สามารถลงปลูกได้นะคะ แต่ช่วงแรกๆเนี่ย เอ่อ จะต้องรดน้ำเขาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นหน้าแล้ง เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นะคะ ลูกค้าสั่งกี่ต้นก็ได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ หนิงไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ สั่งกี่ต้นก็ได้ หนึ่งต้น สองต้นหนิงก็ส่งค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เอ่อ หนิงไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะต้องโอนเงินให้หนิงก่อนนะคะ แล้วหนิงก็จะทำการแพ็คของจัดส่งให้ค่ะ เมื่อลูกค้าโอนเงินเสร็จแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ในการจัดส่งนะคะ แล้วหนิงก็จะทำการแพ็คแล้วก็ส่งของ เมื่อหนิงส่งของแล้วหนิงก็จะแจ้งสลิปยืนยันอีกครั้งนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อหนิงได้ที่ เอ่อ ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ของหนิงเอง แล้วก็เบอร์เนี้ยบันทึกไว้นะคะ ก็คือจะขึ้นไลน์นะคะ ก็เป็นไลน์ของหนิงเอง หรือ ลูกค้าที่เล่น Facebook นะคะ ก็หนิงก็มี Facebook ชื่อว่าพัชรินทร์ แย้มวัดค่ะ เป็นภาษาไทยนะคะ พัชรินทร์ แย้มวัดนะคะ แล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยค่ะ ชื่อเพจต้นกล้วยป่า เป็นภาษาไทยนะคะ ต้นกล้วยป่า อ่ะโอเคค่ะ นี่ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะคะของหนิงเองนะคะ คือบางครั้งหนิงอาจจะวุ่น อาจจะรับสายไม่ทันก็จะมีคุณวีรชัยนะคะ เป็นผู้รับสายแทนก็เป็นพ่อบ้านหนิงเองค่ะ อ่า ทีนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ต้นกล้าเล็กๆแบบนี้ไปอนุบาลก่อน อันนี้ยังปลูกลงไม่ได้นะคะ ถ้าจะปลูกลงเนี่ยต้องอยู่ในความดูแลนะคะ อ่า แต่หนิงแนะนำว่าให้ไปอนุบาลไว้ก่อนนะคะ แล้วถ้าจะให้ดีอนุบาลไว้แล้วปลูกหน้าฝนปีหน้าค่ะ จะดีมากๆเลย และเราก็ไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยด้วยนะคะ ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ค่ะ นี่ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้หนิงให้ดูความแตกต่าง อันนี้จะเป็นถุงใหญ่นะคะ เนี่ยถุงใหญ่ๆ อ่า อันนี้ก็จะถุงประมาณนี้ นี่ค่ะ ให้ดูความแตกต่าง นี่ค่ะ นี่ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ทั้งเบอร์โทรหรือจะทางเพจแล้วก็ Facebook นะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับต้นกล้ามะลิค่ะ สวัสดีค่ะ